สวัสดีครับผม วันนี้เสนอเมนู น้ำตกหมูแบบไม่ต้องไปย่างเตาถ่านนะครับ เอาเนื้อหมูไปดาดในกระทะสุกสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เตรียมเครื่องหอมก็มีผักชีต้นหอมสะระแหน่ ผักชีฝรั่ง หลังจากนั้นก็เอาเนื้อหมูที่เราดาดกระทะแล้วมาซอย แล้วก็เอาไป คั่วในกระทะอีกทีหนึ่งนะ คั่วคั่วให้มันสุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่น้ำตกน้ำตกนะ หลังจากนั้นก็ปรุงรส พริกป่น ข้าวคั่ว ถั่วใหญ่ชูใส่ลงไปนะ หยอดน้ำปลาลงไป แล้วก็คลุกเคล้า คนให้มันเข้ากัน คนเข้ากันได้ที่ ก็บีบน้ำมะนาวใส่ลงไป แล้วก็ใส่พวกหอมทั้งหลายก็มีผักชีต้นหอม สะระแหน่ ผักชีฝรั่งใส่ลงไป คน คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ได้ที่แล้วก็ เทใส่จาน ตักใส่จาน น้ำตกหมู แซ่บๆครับพี่น้อง